สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจอกันในเรื่องของหลักภาษาหน่วยที่สี่นะคะ เป็นหน่วยสุดท้ายของเราเนาะของม สาม ของเรานะคะ หน่วยที่สี่ที่เหลือเหมือนที่คุณครูแจ้งไปในคาบก่อนๆแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมากันที่เรื่องของโครงสร้างประโยค เราจะไปแบบอ่า เอาพวกเทคนิคเนาะ เป็นเหมือนเป็นเทคนิค เป็นวิธีการสังเกตนะคะ เพราะจริงๆก็คือมสองหนูก็เรียนประโยคมาละ พอมามสามก็ยังคงมีอยู่ เราก็จะใช้วิธีการก็คือ ทวนย้ำความจำเดิมนะคะ ความรู้เดิม แล้วก็เอาทริคที่เป็นหลักสังเกตง่ายๆไปนะคะ เราจะไม่ได้ลงตัวที่เหมือนกับว่าต้องละเอียดยิบยิบนะคะ เหมือนของมสองเนาะ อันนี้เราก็จะมาย้ำกลับไปที่เดิม แล้วก็เอาพวกทริควิธีการจำ วิธีการสังเกตว่าอันไหนที่เป็นประโยคประเภทอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าประโยคคืออะไร ประโยคเนี่ยก็คือการสื่อสารชนิดหนึ่งนะคะ ที่สมบูรณ์สื่อสารได้ว่าใครทำอะไรนะคะ ซึ่งเราเลยเรียกมันว่าเป็นประโยคนะคะ ฉะนั้นการจะเป็นประโยคได้เนี่ยต้องประกอบไปด้วยสองส่วนก็คือภาคประธานและภาคแสดงค่ะ นะคะ ประโยคนะคะ การจะเป็นประโยคได้ต้องประกอบไปด้วยสองส่วนเนาะคุณครูบอกแล้ว นะคะ ก็คือภาคประธาน แล้วก็ภาคแสดง ในหน้าที่นี้วันนี้ที่เราเรียนคุณครูจะใช้เป็นตัวย่อในการในการวิเคราะห์โครงสร้างประโยคนะคะ ภาคประธานคุณครูจะใช้เป็นตัวย่อก็คือตัว S นะคะ ภาคแสดงที่คุณคุณครูจะใช้เป็นตัวย่อก็คือตัว V นะคะ เราก็ให้ทันสมัยนิดนึงนะคะ เป็น subject กับ verb นะคะอ่ะเราจะใช้ภาคประธานก็คือเป็นตัว S เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเวลาเราวิเคราะห์ประโยคเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ยังไงเพื่อที่จะให้เรียนรู้ว่าเป็นประโยคชนิดใด ของเราเนี่ยจะเรียนประโยคสามประเภทนะคะ ก็คือประโยคความเดียว ความรวม และก็ประโยคความซ้อนเนาะ ก่อนอื่นเราต้องรู้แล้วว่าประโยคต้องประกอบไปด้วยภาคประธานภาคแสดง ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปจะไม่ใช่ประโยคทันทีนะคะ ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปจะไม่ใช่ประโยคทันทีเลยนะคะ ฉะนั้น ประโยคต้องมีภาคประธานและภาคแสดง แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นมีข้อสังเกตนิดนึงว่าบางประโยคเขาอาจจะละประธานไว้ในฐานะที่เข้าใจนะ เช่นบอกว่า กรุณา ลุกขึ้นยืน อย่างเงี้ยค่ะ กรุณาลุกขึ้นยืน เขาไม่ได้ใส่ภาคประธานลงไป ภาคประธานก็อาจจะหมายถึงทุกคนกรุณาลุกขึ้นยืน แต่ณที่นั้นที่เขากำลังยืนพูดอยู่เนี่ย เขาละภาคประธานเพราะว่าทุกคนเข้าใจอยู่แล้วว่าคำว่ากรุณาลุกขึ้นยืนเป็นการบอกใคร เพราะว่ามันมีการคุยกันอยู่แค่สอง สองฝ่าย ก็คือผู้พูดกับผู้ฟังอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีกรณีที่มีการละประธานไว้ได้ในฐานะที่เข้าใจด้วยกันอยู่แล้วนะคะ เราก็จัดว่าเป็นประโยคแม้ว่าหนูจะเห็นว่าเฮ้ยมันไม่มีประธาน แต่ว่าบางครั้งเขาละประธานได้ในฐานะที่เข้าใจร่วมกันได้นั่นเองนะคะอ่ะมาดู ประโยคสามชนิดที่เราจะเรียนวันนี้ค่ะ ประโยคประเภทที่หนึ่งลูกคือประโยคความเดียว อันนี้ง่าย มันจะไปยากตรงประโยคความซ้อน ประโยคความเดียวชื่อบอกอยู่แล้วว่าความเดียว ฉะนั้นประโยคความเดียวจะประกอบไปด้วยภาคประธานหนึ่งและภาคแสดงหนึ่งค่ะ นะคะประโยคความเดียวคือประโยคที่มีภาคประธานหนึ่งแล้วก็ภาคแสดงหนึ่งไม่มีอะไรที่เยอะกว่านี้นะคะเพราะว่าก็บอกอยู่แล้วว่าความเดียวนะคะทีนี้วิธีการจะดูว่าภาคประธานหนึ่งภาคแสดงหนึ่งดูอย่างไรอ่ะครูยกตัวอย่างประโยคนี้ค่ะ หนูดูนะประโยคบอกว่าแมวกระโดดนะคะแมวกระโดดเนาะอันนี้คือสื่อปุ๊บเข้าใจแล้วว่าเขาหมายถึงอะไรทำอะไรฉะนั้นเรามาดูว่าภาคประธานคืออะไรอะไรเป็นภาคประธานคะภาคประธานคือผู้ที่กระทำนะผู้ที่แสดงสิ่งนั้นๆออกมาในประโยคนี้ภาคประธานก็คือแมวเนาะอ่ะคุณครูก็จะให้สัญลักษณ์ว่า S ภาคประธานนะคะตอนนี้เราเจอภาคประธานแล้ว ตัวกี่กี่กี่ภาคประธานมีกี่ตัวคะมีอยู่หนึ่งอยู่เนาะตอนนี้ก็ S หนึ่งก่อนห้อยหนึ่งไว้ต่อไปกระโดดดึงเป็นภาคอะไรลูก เป็นภาคแสดงหรือว่ากริยานั่นเองนะคะอันนี้เป็นภาคแสดงค่ะ ครูใช้ตัวแทนคือ V เมื่อกี้ครูบอกแล้วเนาะนะ V กี่ตัวตัวเดียวมีการกระทำหนึ่งอย่างฉะนั้นอันนี้จัดว่าเป็นประโยคความเดียวเพราะมันอยู่ในเงื่อนไขประโยคที่มีภาคประธานหนึ่งกับภาคแสดงหนึ่งนั่นเองนะคะเราเลยบอกว่ามันเป็นประโยคความเดียวอ่ะมาดูอีกอันหนึ่ง อ่ะประโยคบอกว่าฉันกำลังอ่านหนังสือทีนี้เรามาหาเหมือนเดิมว่าอะไรที่เป็นภาคประธานภาคประธานก็คือผู้ที่เป็นผู้กระทำเหมือนเดิมนะคะฉันกำลังอ่านหนังสือผู้กระทำก็คือมีคำว่า ฉันนั่นเองนะคะภาคประธานตอนนี้เราเจอภาคประธานหนึ่งตัวฉันกำลังอ่านหนังสือต่อไป กำลังอ่านหนังสือเป็นภาคแสดงหรือว่าเป็นกริยาอาการนั่นเองนะคะกำลังอ่านหนังสือเป็นกริยาอาการที่บ่งบอกว่าทำอะไรอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นภาคแสดงหนึ่งประโยคนี้ก็เลยเป็นประโยคความเดียวค่ะเพราะยังคงอยู่ในเงื่อนไขประธานหนึ่งกับกริยาหรือว่าภาคแสดงหนึ่งนั่นเองนะคะก็จัดว่าเป็นประโยคความเดียวเนี่ยเวลาหนูไปเจอให้หนูให้หนูพยายามแยกออกมาอย่างนี้แต่ทีนี้หนูต้องดูนะว่าภาคแสดงของเขาอะ คือมันเข้าใจด้วยนะไม่ใช่มาแบบประโยคตัดห้วนแล้วก็ฟังคือคือพออ่านแล้วเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอย่างนั้นก็ไม่จัดว่าเป็นประโยคทีนะบางทีมันต้องใช้เซนส์หรือว่าสัญชาตญาณนั่นเองนะคะอ่ะอีกประโยค ประโยคบอกว่าเขาดีใจหัวเราะเสียงดังอ่ะประโยคนี้ภาคประธานค่ะเหมือนเดิมก็คือเป็นผู้กระทำก็คือเขาเป็นประธานมีอยู่หนึ่งตัวตอนนี้เราเจอดีใจหัวเราะเสียงดังหนูอาจจะเห็นว่ามันมีการกระทำอยู่สองอย่างคือดีใจหนึ่งแล้วก็หัวเราะเสียงดังสองแต่มันเป็นกริยาอาการที่มันเกิดขึ้นไปด้วยกัน คือมีอาการดีใจแล้วก็หัวเราะออกมาเป็นกริยาอาการที่เกิดขึ้นไปด้วยกันนะคะเป็น มันก็คือสอดคล้องกันเราเลยจัดว่าเป็นภาคแสดงหนึ่งอย่างนะคะ อันนี้เราก็จะจัดว่าเป็นภาคแสดงก็จะเป็นประธานหนึ่งบวกแสดงหนึ่งเหมือนเดิมค่ะก็เป็นประโยคความเดียวนะคะ อ่าแล้วถ้าประโยคนี้ อ่ะฉันกับแม่จะไปทำบุญประโยคนี้ค่ะฉันกับแม่จะไปทำบุญภาคประธานเราเจอฉัน เจอแม่ ประธานตัวที่หนึ่งประธานตัวที่สอง ทำไมถึงบอกว่ามีประธานสองตัวเอ้าก็เนี่ยมีผู้กระทำสองคนถูกไหมฉันกับแม่ก็คือทั้งฉันแล้วก็แม่ถูกไหมคะสองคน อ่าจะไปทำบุญจะไปทำบุญก็ถือว่าเป็นภาคแสดงหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะแสดงว่ามันมีประธานสองตัวกับการแสดงหนึ่งแสดงว่ามันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขประโยคความเดียวและแสดงว่าประโยคนี้ไม่ใช่ประโยคความเดียว ทีนี้เป็นประโยคอะไรเดี๋ยวเราไปดูประโยคประเภทที่สองเนาะอ่ะอันนี้ประโยคความเดียวจบเนาะภาคประธานหนึ่งบวกภาคแสดงหนึ่งมีแค่อย่างละหนึ่งเท่านั้นคือประโยคความเดียวนะจ๊ะ ต่อไปค่ะประโยคประเภทที่สองลูก ประเภทที่สองค่ะคือประโยคความรวม ชื่อบอกแล้วจ้ะว่าความรวมแสดงว่าเป็นประโยคที่มีมากกว่าหนึ่งนะคะ ประโยคความรวมเนี่ยมักจะเป็นประโยคที่มีภาคแสดง หนึ่งถึงสอง สาม สี่ก็ได้คือมีหนึ่งขึ้นหรืออาจจะมีประธานหรืออาจจะมีภาคประธานหนึ่งแต่มีภาคแสดงสองก็ได้แต่ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างที่มากกว่าหนึ่งนะคะ เอาง่ายๆว่าประโยคความรวมเป็นประโยคที่สามารถแยกออกจากกันได้ก็คือเป็นประโยคความเดียวสองประโยคหรือสามประโยคหรือสี่ประโยคก็ได้นะคะที่เอามารวมกัน อ่ะง่ายๆก็คือประโยคความเดียว ก็คือประโยคความเดียวตั้งแต่ สองประโยคเนาะ ตั้งแต่สองประโยคขึ้นไป มารวมกัน โดยใช้คำเชื่อม ใช้คำสันธานนะคะเชื่อมเข้าด้วยกัน ต้องสามารถ แยกออกจากกันได้ด้วยนะ อันนี้สำคัญต้องสามารถแยกออกจากกันได้ เหมือนประโยคเมื่อสักครู่อะค่ะ ฉันกับแม่จะไปทำบุญเนาะมันก็คือมาจากสองประโยคนะเอาใหม่ดูประโยคนี้ค่ะ ฉันกับแม่จะไปทำบุญจริงๆก็คือเหมือนที่คุณครูสอนเมื่อกี้ ฉันแม่เป็นประธานถูกไหมลูกอ่ะจะไปทำบุญเป็นภาคแสดง อันนี้มีประธานสองตัวภาคแสดงหนึ่งตัว หลักการเงื่อนไขของประโยคความเดียวก็คือมีมากกว่าหนึ่งนี่มีประธานสองแสดงหนึ่งแสดงเป็นเอ้ยประโยคความรวม แสดงว่าเป็นประโยคความรวมอยู่แล้ว ทีนี้มันสามารถแยกออกจากกันได้ไหมหนูลองดูวิธีการแยกก็คือประโยคที่หนึ่งเราจะแยกได้ว่า ฉันจะไปทำบุญ ประโยคที่สองแยกได้ว่า แม่จะไปทำบุญ ทีนี้เวลาเขียนจะเขียนทำไมให้มันเหนื่อย เขาก็เลยใช้วิธีการก็คืออ๋อไปทำในสิ่งเดียวกัน ก็เลยใช้คำเชื่อมระหว่างประธานสองตัวก็คือใช้คำว่ากับนะคะ จะใช้คำว่ากับก็ได้จริงๆใช้คำว่าและก็ได้ใช่ไหมก็เลยใช้เชื่อมเป็นฉันกับแม่จะไปทำบุญนะคะ อันนี้เราเลยบอกว่ามันเป็นประโยคความรวม ก็คือเป็นประโยคความเดียวตั้งแต่สองประโยค วิธีการแยกก็คือเนี่ยแยก เห็นไหมประโยคความเดียวประโยคที่หนึ่งคือฉันจะไปทำบุญ ประโยคความเดียวประโยคที่สองคือฉันไอ้แม่จะไปทำบุญ เอาความเดียวสองประโยคมารวมเข้าด้วยกันเป็นฉันกับแม่จะไปทำบุญ มันเลยกลายเป็นประโยคความรวมนั่นเองนะคะ มีคำเชื่อมเนาะอ่ะมาดูประโยคต่อไปอ่ะคล้ายๆเมื่อกี้ พ่อจะไปเชียงใหม่ และแม่จะไปด้วย ประโยคนี้บอกว่าพ่อจะไปเชียงใหม่และแม่จะไปด้วย ประธานพ่อพ่อเป็นประธานค่ะ ประธานตัวที่หนึ่งจะไปเชียงใหม่ เป็นภาคแสดงหนึ่งและเป็นคำเชื่อมแม่เป็นภาคประธานที่สองเพราะว่าเป็นผู้กระทำเหมือนกันนะ ไม่ใช่คนโดนกระทำนะคะจะไปด้วยคำว่าจะไปด้วย คือคำที่ละนะคะละละไว้ในฐานะที่เข้าใจว่าหมายถึงไปไหนก็คือหมายถึงไปเชียงใหม่นั่นเองนะคะฉะนั้นอันนี้มีประธานสองตัวมีภาคแสดงหนึ่งตัว สามารถแยกประโยคนี้ออกจากกันได้เป็นพ่อจะไปเชียงใหม่ ประโยคที่สองคือแม่จะไปเชียงใหม่เป็นสองประโยคเหมือนกัน ใช้แล้วเขาก็เอามารวมเข้าด้วยกัน อันนี้เราก็เลยเรียกว่าเป็นประโยคความรวมนะคะ ให้ดีเนาะหนูต้องสังเกตว่ามีภาคประธานกี่ตัว ภาคแสดงกี่ตัว และมันสามารถแยกประโยค เป็นประโยคความเดียวเข้ามาด้วยกันได้ไหมนะคะถ้าสามารถแยกประโยคความเดียวออกมาเป็นประโยคความเดียวได้สองประโยคอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นประโยคความรวมแล้วเพราะว่าเงื่อนไขของประโยคความรวมคือการเอาประโยคความเดียวนะคะตั้งแต่สองประโยคมารวมเข้าไว้ด้วยกันนะคะหลักๆก็คือเหมือนที่คุณครูบอกต้อง สามารถแยกประโยคความรวมนั้นออกเป็นประโยคความเดียวเข้าด้วยกันได้นะคะ อ่ะต่อไปอันนี้อันนี้ส่วนมากเราเจอประโยคความรวมแบบคล้อยตามก็คือแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มาดูประโยคความรวมที่แบบขัดแย้งกันบ้าง อ่ะ ภรรยาผมตั้งครรภ์แต่แท้งเสียก่อนภาคประธานก็คือภรรยาภรรยาเป็นภาคประธาน เนาะเพราะว่าเป็นผู้กระทำภรรยาผมตั้งครรภ์ ตั้งครรภ์ เป็นภาค แสดงที่หนึ่งแต่เป็นคำเชื่อมแท้งเสียก่อนคำว่าแท้งเป็น ภาคแสดงนะคะเป็นภาคแสดงเป็นกริยานะเป็นภาคแสดงที่สอง นะคะประโยคนี้แสดงว่าประธานหนึ่งกริยาสอง แน่นอนละเป็นประโยคความรวมทีนี้เราต้องมาดูว่า มันแยกได้ไหมเรารู้แล้วเป็นความรวมแต่หนูต้องมาดูว่าแยกได้ไหมถ้าแยกมันก็จะแยกได้เป็นภรรยาผมตั้งครรภ์หนึ่งละภรรยาตั้งครรภ์ ประโยคที่สองก็คือภรรยาผมแท้ง ภรรยาผมแท้งซะก่อน ก็เป็นประโยคที่สองฉะนั้นเขาก็เอามารวมเข้าด้วยกันทีนี้พอรวมปุ๊บมันจะบอกภรรยาผมตั้งครรภ์และแท้งเสียก่อนเฮ้ยมันไม่ได้ใช้คำว่าและไม่ได้มันต้องใช้ คำเชื่อมที่มันขัดแย้งนะคะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นประโยคแบบนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยคความรวมหลักๆให้ดูคำเชื่อมแล้วก็ดูว่ามันแยกเป็นประโยคความเดียวได้สองประโยคไหมเหมือนที่คุณครูบอกตั้งตั้งแต่ต้นแล้วนะคะอ่ะมาดูอีกประโยค อ่ะดูนี้ค่ะครูให้อ่านบทที่หนึ่งและทำแบบฝึกหัดท้ายบทอ่ะดูค่ะครูเป็นภาคประธาน ให้อ่านแบบฝึกหัดให้อ่านบทที่หนึ่ง อ่านบทที่หนึ่งเป็นภาคแสดงตัวที่หนึ่ง และเป็นคำเชื่อมทำแบบฝึกหัดท้ายบททำแบบฝึกหัดท้ายบทเป็นภาคแสดงที่สอง นะคะทีนี้ถ้าแยกมันก็จะแยกเป็นครูให้อ่านบทที่หนึ่งครูให้ทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะมันก็จะได้เป็นสองประโยคความเดียวนะคะจะได้ประโยคความเดียวสองประโยคและมารวมกันเป็นประโยคความรวมนะคะฉะนั้นหนูจะสังเกตว่าถ้าเป็นประโยคความเดียวเนี่ยมันก็จะมีประธานหนึ่งแสดงหนึ่งถ้าเป็นประโยคความรวมเนี่ยจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากกว่านะคะหรือจะมากกว่าทั้งสองอย่างก็ได้นะคะจะมากกว่าทั้งสองอย่างประธานสองกริยาสองก็ได้ประธานหนึ่งกริยาสองหรือประธานสองกริยาหนึ่งก็ได้แต่ว่ามันไปด้วยกันมันใช้ด้วยกันมันร่วมกันนะคะโอเคทีนี้มาดู ประโยคประเภทที่สามเอาคุณครูลืมเปลี่ยนนะเมื่อกี้หนึ่งคือประโยคความเดียวสองประโยคความรวมนะคะทีนี้มาดูประโยคประเภทที่สามค่ะ เป็นประโยคความซ้อนอันนี้จะ ค่อนข้างยากกว่าสองประโยคนี้เพราะว่าสองประโยคนี้คือมันมันจะแยกไปเลยแต่พอไปประโยคความซ้อนน่ะมันมีประโยคหลักกับอนุประโยคไง มันก็จะยากตรงอนุประโยคอะค่ะเราจะแยกไม่ค่อยออก อ่ะนะคะสามประโยคความซ้อนอ่ะคุณครูลืมเปลี่ยนเลขข้างหน้า ประเภทที่สามค่ะประโยคความซ้อนประโยคความซ้อนนะคะคือ ประโยคความเดียว เนาะคือประโยคความเดียวบวก อนุประโยคลูก คำถามคืออนุประโยคคืออะไรคะครูอนุประโยคคือ อนุประโยคคือประโยคที่ไม่สมบูรณ์นะคะ คำว่าไม่สมบูรณ์ในนะที่นี้คือขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป อาจจะขาดภาคประธานหรืออาจจะขาดภาคแสดงมักจะมาในรูปแบบของการขยายเป็นประโยคอนุประโยคนี้มักจะเอามาขยาย มาขยายประธานบ้างมาขยายกริยาบ้างนะคะจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้คือมันต้องอยู่ตามหลังประโยคความเดียวแบบสมบูรณ์อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคนะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างเช่น อ่ะ ประโยคว่า เราต้องบอกเฟื่องฟ้าว่าณดลจะไปงานคืนนี้ด้วย ประโยคยาวแล้วอุ้ยค่อนข้างยาวแล้วทำไมมันถึงเป็นความซ้อนมาดูค่ะ เราต้องบอกเฟื่องฟ้าว่าณดลจะไปงานคืนนี้ด้วยคำว่าเราเราเป็นภาคประธานเป็นผู้กระทำอยู่แล้วภาคประธานมันไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงหัวก็ได้นะลูกนะแต่ประโยคที่คุณครูยกมาให้ให้มันดูง่ายก็คือภาคประธานมักจะอยู่ตรงเริ่มต้นแต่ภาคประธานสามารถอยู่หลังอยู่ไหนก็ได้แล้วแต่วิธีการวางประโยคนั้นๆนะคะให้ดูว่าในประโยคนี้ใครเป็นผู้กระทำใครเป็นตัวหลัก เราต้องบอกเฟื่องฟ้า ต้องบอกเฟื่องฟ้าเป็นภาคแสดงนะคะ ภาคแสดงที่หนึ่งประธานหนึ่งแสดงหนึ่งนะคะอันเนี้ย เป็นความเดียวแล้วถูกไหม เป็นประโยคความเดียวแล้ว ความเดียวหนึ่งประโยคแล้วนะคะ บอกว่าณดลจะไปงานคืนนี้ด้วย ทีนี้ถ้าหนูบอกว่าณดลจะไปงานคืนนี้ด้วยเนี่ยณดลเป็นประธานไม่ใช่ในประโยคนี้ในประโยคที่รวมกันนี้ณดลไม่ใช่ประธานณดลเป็นผู้ที่ถูกกล่าวอ้างถึงไม่ใช่ผู้กระทำอะไรในประโยคนี้คนที่กระทำก็คือเราถูกไหมคะอ่ะฉะนั้น ณดลยังไม่ใช่ประธาน ณดลจะไปงานคืนนี้ด้วยหนูมาดูว่าไอเนี้ยเป็นตัวขยายเรามาดูว่ามันขยายอะไรวิธีการสังเกตว่าขยายอะไรให้หนูเอาไปวางหลังคำนั้นๆเช่นถ้าหนูบอกว่ามันขยายประธานขยายคำว่าเราหนูก็ลองไปวางดูเป็นเราว่าณดลจะไปงานคืนนี้ด้วยมันเข้าใจไหมคะมันใช่สิ่งที่ต้องการสื่อในประโยคนี้ไหมคะเราว่าณดลจะไปงานคืนนี้ด้วย ไม่ได้ถูกไหมแสดงว่าไม่ใช่แหละ มันไม่ได้ต้องการที่จะขยายเราและทีนี้มันต้องการขยายภาคแสดงแน่นอนแต่ขยายภาคแสดงตรงไหนหนูดูซิจะขยายคำว่าต้องไหมคำว่าบอกหรือว่าคำว่าเฟื่องฟ้า มันน่าจะขยายคำว่าอะไรเนี่ยมันมีคำว่าว่าตามมาเนี่ยมันน่าจะขยายคำว่า บอกถูกไหมลูกบอกว่าณดลจะไปงานคืนนี้ด้วย ฉะนั้นอันนี้เป็นประโยคไม่สมบูรณ์อันนี้เป็นภาคแสดง ถูกไหมคะเป็นภาคแสดงแต่เป็นภาคแสดงที่ไม่ใช่ของประธาน ถ้าหนูสังเกตเนาะถ้าเกิดว่าเป็นประโยคความรวมถ้าจะให้เป็นประโยคความรวมเนี่ยอันเนี้ยมันต้องเป็นภาคแสดงของประธาน มันถึงจะเป็นประโยคความรวมได้เพราะมันจะแยกเป็นสองประโยคแต่อันเนี้ยมันแยกไม่ได้ ถูกไหมคะมันเนี่ย เป็นภาคแสดงของคำว่าบอกฉะนั้นมันขาดประธานค่ะอันนี้มันเลยจัดว่าเป็นอนุประโยค เป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์คือมันขาดประธานไปนะคะประโยคนี้ณดลจะไปงานคืนนี้ด้วยมันเป็นอนุประโยคที่ไม่สมบูรณ์มันเป็นภาคแสดงที่ไม่มีประธาน ย้อนกลับไปเนาะถ้าประโยคความรวมเนี่ยอันนี้เป็นภาคแสดงแต่ต้องมีประธานก็คือมันจะต้องมีประธานเป็นคำว่าเราแต่เนี้ยมันไม่ใช่นะคะมันเป็นตัวขยายคำว่าบอกนะคะฉะนั้นมันเลยจัดว่าเป็นประโยคความซ้อนเพราะเป็นประโยคความเดียวบวกกับอนุประโยคก็คือประโยคที่ไม่สมบูรณ์อันนี้มันจะค่อนข้างยากนิดนึงเนาะถ้าเกิดว่าหนูไม่เข้าใจ อะไรตรงประโยคไหนจริงๆก็เดี๋ยวค่อยหลังไมค์มาถามคุณครูเนาะโอเคต่อไป มาดูตัวอย่างที่สองค่ะ อ่ะประโยคนี้บอกว่าแพรดีใจที่สอบชิงทุนรัฐบาลได้ทีนี้หนูมาดูประโยคนี้แพรดีใจที่สอบชิงทุนรัฐบาลได้ภาคประธานก็คือแพรถูกไหมลูก อ่ะต่อไป ภาคแสดงดีใจดีใจเป็นภาคแสดงและที่รู้ๆแพรดีใจอ่ะนะคะเป็นภาคแสดงที่หนึ่งประธานหนึ่งแสดงหนึ่งแค่แพรดีใจเนี่ยก็จัดว่าเป็นประโยคความเดียวแล้วถูกไหมคะ เป็นประโยคความเดียวหนึ่งประโยคแล้ว อ่ะ ที่สอบชิงทุนรัฐบาลได้ อ่ะ สอบชิงทุนรัฐบาลได้จริงๆอ่ะอันนี้คำว่าสอบชิงทุนรัฐบาลได้หนูต้องมาดูว่ามันขยายอะไรเหมือนเดิม นะคะสอบชิงทุนรัฐบาลได้มันเนี่ยเป็นการขยายคำว่าดีใจ ถูกไหมดีใจที่สอบชิงทุนรัฐบาลได้นะคะอันนี้มันขยายคำว่าดีใจมันไม่ได้ไปขยายคำว่าแพรเนาะอ่ะอันนี้เราเลยบอกว่ามันเป็นอนุประโยคเพราะมันขาดประธาน มันไม่ได้ต้องการบอกว่าแพรดีใจแพรสอบชิงทุนรัฐบาลได้ไม่ใช่นะคะอันนี้คือ มันมาด้วยกันหนูสังเกตไหมดีใจดีใจเพราะอะไรมันเป็นเหตุเป็นผลที่ต่อกันเป็นอนุประโยคที่ขยายการกระทำเป็นการขยายการกระทำอีกทีนึงนะคะฉะนั้นเนี่ยเราเลยบอกว่ามันเป็นประโยคความซ้อนมันยังไม่ได้เป็นประโยคความรวมเพราะว่าเหมือนที่คุณครูบอกถ้าเป็นประโยคความรวมต้องแยกเป็นสองประโยคได้และต้องมีคำเชื่อมตอนนี้คำเชื่อมที่เราปรากฏคือคำว่าที่คำว่าที่เนี่ยไม่ใช่คำสันธานในการเชื่อมหลักสังเกตอีกอย่างของประโยคความซ้อนคือหนูเจอคำว่าที่ซึ่งอันผู้ให้เดาว่าเป็นความซ้อนแต่คำว่าที่ในณที่นี้ต้องไม่ได้หมายถึงสถานที่นะคะอ่านะคะฉะนั้นเนี่ย ประโยคความซ้อนเนี่ยมันค่อนข้างดูยากนิดนึงเนาะถ้าไม่เข้าใจหลังไมค์ถามคุณครูดูว่ามันขยายตัวไหนเป็นหลักนะคะโอเคเนาะอ่ะ สำหรับเรื่องประโยคเราเอาทริควิธีการสังเกตของประโยคไปแล้วนะคะอ่า หวังว่าถ้าไม่เข้าใจตรงไหนให้ ทักมาถามให้สอบถามคุณครูได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ